ถังทองชอบหยอกกับพ่อก้านกล้วย มีใบเตยมาเล่นด้วยพี่ใบเตย ชอบหยอกหมาใหญ่ เพราะตอนนี้หมาน้อยไม่อยู่แล้ว เหลือหมาน้อยตัวเดียว วันนี้ก็สวยหน่อยเพราะอาบน้ำแล้ว เห็นไหมถังทอง หล่อหน่อยพูดผิด มันก็ตัวเมียถังทองมานี่ ไปแล้ววิ่งไปแล้ว ถังทองมานี่เร็ว ถังทอง ไปกินน้ำ มานี่มาถังทองมา ก้านกล้วยมันนอนให้หยอกพ่อเปียก ก้านกล้วยมันนอนให้หยอก ความจริงก็สีขาวเหมือนกันนะ รู้สึกว่าก้านกล้วยเปื้อนมากเลยอะ ต้องอาบน้ำซะแล้ว ไปเล่นแต่ดิน ตอนนี้ขนคนละสีเลยอะ เฮ้ย ไปทางนู้นก่อน ไปแล้ว วิ่งไปแล้ว